อยู่ในมือเพื่อที่จะยำทนายตั้มคนเดียว คุณไม่สนใจหรอกว่าใครจะต้องเดือดร้อนไปด้วย คุณไม่สนใจ คุณไม่สนใจว่าลูกเขาจะอยู่ยังไงวะเนี่ย แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่โดนเรื่อง มันอยู่ยากอยู่นะคะ คือเด็กต้องต้องรับสภาพนั้นก็ก็ต้องเครียด แต่ดิฉันว่าต้องหัดชินกันได้แล้วนะลูก <chuckles> เหมือนตั้มเขาก็พูดว่าผมไม่กลัวหรอกหมายจับผมก็โดนมาแล้ว โดนตะครุบมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอาหมายอะไรก็เอามาเอาสักหมายหนึ่งเอาให้มันจบๆค่ะ มันน่ารำคาญสำหรับคนรอบข้างสำหรับคนที่ต้องโดนไปด้วย วันนี้สองสาวเม้าท์มอยกันอย่างหนึ่งวันรุ่งขึ้น ตอนนี้เริ่มมีสามล้าน ตกแต่งบ้านผัวฉัน เออ มันก็แปลกเนาะบ้านผัวแล้วบ้านเมียอยู่ไหนคะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ คือมันมันเป็นอะไรที่ต้องงอกออกมาเรื่อยๆ ทั้งๆที่ในเบื้องต้นเขาก็ยอมรับว่าเขาได้รับมาจริงๆ ไอ้เจ็ดสิบเอ็ดล้านน่ะ แต่มันไม่ได้ให้เอามาไปจ้างทำของ แต่มันเป็นการที่เขาให้เพื่อจะให้ตั้มเอาไปลงทุนในส่วนของตั้มเองเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว ตอนนี้มันเลยต้องมีออกมาเรื่อยๆ แล้วก็คนก็เดือดร้อนกระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่องราวที่ไม่มีใครเคยรู้ว่าก่อนจะไปถูกหวย คุณอ้อยเธอขายถั่วต้มมาก่อน <chuckles> นี่ถ้าเป็นกูกูเคืองนะเนี่ย <chuckles> ถ้าเป็นกูนี่กูเคืองมาก เดี๋ยวอาจจะต้องมีการบอกว่า <clears throat> แล้วขายถั่วต้มอีท่าไหน ถึงได้มามีผัวฝรั่ง <chuckles> เคยมีคนบอกว่าดิฉันไม่ควรจะพูดถึงประวัติคุณอ้อย เพราะดิฉันก็มีผัวฝรั่งเหมือนกัน <chuckles> ทำไมจะพูดไม่ได้ก็คุณสนธิเธอพูดก่อน ดิฉันจะไปรู้ได้ยังไง ว่าก่อนที่เขาจะมามีผัวฝรั่งมาอยู่เยอรมันเนี่ยเขาขายถั่วต้มมาก่อน ถ้าคุณสนธิไม่พูด แล้วมันจำเป็นต้องลงรายละเอียดว่าขายถั่วต้มด้วยเหรอ <chuckles> อันนี้ขำมากค่ะ เดี๋ยว อย่างเงี้ยพอถึงวันหนึ่งถ้าโดนขุดคุ้ยว่าพอขายถั่วต้มแล้ว ไปขายอะไรที่ไหนยังไงถึงได้ผัวฝรั่ง อันนี้มันจะหนักกว่านะคะ อันนี้มันหนักอยู่นะ <chuckles> คุณคุณคิดจะสร้างภาพเขาให้เขาเป็นเทพธิดาเดินดินให้เป็นคนที่ถูกรังแกเป็นผู้หญิงแสนซื่อที่ถูกรังแกอย่างนู้นอย่างนี้ แต่คุณไม่ได้มองว่าคุณกำลังยื่นดาบให้บางคนที่เขาพร้อมจะขุดหรือเปล่า สมมุตินี่นะคะ ถ้าเรื่องนี้